สวัสดีครับ วันนี้ก็พาเพื่อนๆนะครับ มาดูอีกห้องหนึ่งนะครับ ที่เราได้รับโอกาสเข้ามาตกแต่งนะครับ ก็คือห้องที่คอนโด Coco Parc นะครับพระราม 4 นะครับ วันนี้พามาดูห้องแบบ 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำแล้วก็ 1 ห้องแบบเขาเรียกจุด5ห้องน้ำนะครับ ก็คือเป็น1 washroom นะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะโซนแรกที่เข้ามานะเปิดเข้ามาปุ๊บจะเจอครัวก่อนนะครับ ครัวตรงนี้เราก็ทำจะได้เป็นครัวตัว L นะครับ มีพื้นที่ทำครัวได้โอเคเลยนะครับ แล้วก็ได้แบบเตาสี่หัวอะไรเงี้ย ตรงนี้ก็จะเป็นโซน ครัวนะครับ แล้วก็พื้นตรงนี้จะเป็นกระเบื้องนะ แล้วก็อีกฝั่งนึงเนี่ยเขาก็จะมีการทำตู้เก็บของไว้ให้นะครับ ก็จะเป็นเครื่องซักผ้านะครับ แล้วก็จะมีชั้นเก็บของด้านบนนะ ตรงนี้ก็วางตู้เย็นได้นะ ก็คือเขามีการจัดสรรโซนแบบโซนครัวโซนทำกับข้าวโซนเลอะอะไรก็อยู่ข้างหน้าห้องไว้นะครับ แล้วเข้ามาด้านในนะก็จะเป็นห้องหน้ากว้างนะครับ อย่างตรงเนี้ยก็เข้ามาก็จะเป็น living กับ dining ต่อกันนะครับ ซึ่งส่วนตัวผมชอบ layout type นี้นะครับ ผมว่ามันเป็นห้องแบบ 60 กว่าตารางเมตรนะ แต่ว่ามันได้ครัวตัว L ได้ที่เก็บของนะครับ แล้วก็ได้ส่วน living กับ dining ที่ดูค่อนข้างใหญ่นะครับ เดี๋ยวมาดูงานฝั่ง living กันนะครับ living เนี่ยจะแต่งแบบให้มันดูหรูหรานิดนึงนะ อย่างตรงตู้ทีวีหรืออะไรก็จะเป็นงานสีพ่นนะครับ ออกขาวๆครีมๆหน่อยนะครับ ให้ดูสบายตานะ แต่ว่าเราจะเน้นเฟอร์นิเจอร์ตัวผนังเนี่ยที่มันดูหนักขึ้นมาหน่อย ก็จะเป็นผนังหินอ่อนพาเลซานโดนะ อันนี้ก็คุยกับช่างแล้วก็บอกว่าเลือกลายหนักๆ ขอลายเยอะๆหน่อย แล้วก็มี glitter เยอะๆหน่อยนะครับ มันจะได้ดูเก๋นะ อย่างอันนี้ก็เป็น slab เดียวเลย แต่เรามาถ่างออกแล้วก็มาคั่นด้วยกระจกเงานะครับ มันจะได้ดูมีมิตินิดนึงนะครับ มันไม่ดูแบบเป็นหินเท่าๆกันหมดนะ ก็เป็นหินแล้วก็มาต่อด้วยกระจกนะครับ ริมหน้าต่างนะก็จะเป็นในส่วนของตู้โชว์นะครับ อย่างตู้โชว์เนี่ยก็วางของได้นะครับ มีไฟซ่อนไว้ให้ด้านใน แล้วก็มีพวกกระจกเงาทองซ่อนเอาไว้ข้างในหลืบนะครับ ในส่วนของโซฟานะ โซฟาเนี่ยก็จะมีขนาดประมาณเกือบๆ2 เมตรนะครับ ก็พยายามดูให้ขนาดของโซฟาเนี่ยมันไม่ใหญ่เทอะทะจนกินทางเดินนะครับ แต่ก็ไม่เล็กจนใช้งานไม่ได้นะ นี่ก็ไซส์ผมว่ากำลังพอดีนะครับ แล้วก็มีโต๊ะกลางนะ โต๊ะกลางก็เลือกเป็นแบบทรงแบบแคปซูลนะ มันจะได้ใช้งานแล้วแบบเดินได้รอบๆสบายนะครับ ห้องก็จะมีการปูพรมนะ ลืมบอกว่าห้องนี้จะเป็นห้องแบบซื้อทั้งเซตเลยนะครับ ก็คือถ้าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยสนใจห้องนี้สามารถซื้อตรงกับทางอนันดาได้เลย ซื้อตรงก็หมายถึงว่าได้เฟอร์นิเจอร์นะ ทุกชิ้นที่เห็นในคลิปวันนี้ก็คือคุณซื้อได้ไปเลยนะครับ คุณซื้อห้องนี้ก็คือคุณได้ของเหล่านี้ไปเลยนะ โต๊ะตู้เตียง โซฟาพรมอะไรต่างๆได้ดีไซน์แบบนี้เลยสวยๆไปเลยนะครับด้านหลังนะก็จะเป็นกระจกนะครับเพื่อออกไปที่ระเบียงนะระเบียงก็จะเป็นแบบ semi outdoor นะครับก็กระจกค่อนข้างใหญ่แสงธรรมชาติเข้าได้เยอะนะครับแล้วก็ในส่วนของโต๊ะทานข้าวนะโต๊ะทานข้าวเนี่ยก็จัดมาเป็น4ที่นั่งนะครับแต่ใน trick การออกแบบเนี่ยเราก็วางโต๊ะทานข้าวเนี่ยให้มันเกือบจะชิดผนังนิดนึงนะครับมันจะได้เปิดพื้นที่ตรงกลางไว้ให้เป็นทางสัญจรนะครับโต๊ะทานข้าวเนี่ยเราก็ใช้เป็นหินสังเคราะห์นะครับวางหินสังเคราะห์เนี่ยเวลาใช้กินข้าวเลยก็ไม่ต้องไปกลัวเปื้อนกลัวเลอะเช็ดล้างได้สบายเลยผนังนี้นะครับเป็นผนังที่เราบิ้วขึ้นมานะก็จะบิ้วผนังไม้ซี่ๆขึ้นมาแล้วก็มีกรุซ่อนไฟ2ฝั่งนะครับมันก็จะทำให้โซนตรงนี้มันดูสว่างขึ้นนะครับแล้วเราก็ใส่กระจกสีชาทองนะครับกระจกสีชาทองก็ช่วยทำให้ห้องมันดูกว้างขึ้นนะครับดู expand แล้วก็กระจกมันก็สะท้อนกับหินอ่อนอะไรเงี้ยมันก็สะท้อนของสวยๆในห้องแหละผมก็ว่ามันก็ทำให้ห้องมันดูสวยขึ้นนะครับแล้วก็อย่างพวกโคมไฟอย่างเงี้ยก็เลือกสีทองแล้วก็มีแก้วๆหน่อยนะมันก็จะดูแบบดู luxu ขึ้นมานิดนึงนะครับหรือว่า trick ในการออกแบบนะครับอย่างเช่นม่านนะจริงๆแล้วหน้าต่างมันสุดแค่นี้ใช่ไหมแต่ว่าผมทำม่าน ซ้ายสุดถึงขวาสุดบนสุดถึงล่างสุดนะครับเวลาเก็บม่านอะไรเงี้ยมันก็ดูแบบหน้าต่างมันกว้างดูโอ้ยหน้าต่างมันน่าจะต่อมาฝั่งนี้แต่จริงๆตรงนี้เป็นปูนนะเวลาเราต่อม่านให้มันเต็มเนี่ยมันก็ดูเหมือนห้องมันดูกว้างด้วยถัดมานะครับที่เป็นสิ่งที่ผมว่าห้องนี้มันพื้นที่60กว่าตารางเมตรเนี่ยแต่ว่ามันได้ความคุ้มก็คือมันมีห้อง washroom ให้นะครับห้อง washroom เนี่ยก็จะเป็นห้องน้ำที่มีแค่อ่างล้างมือกับมีสุขภัณฑ์นะครับไม่มีโซนอาบน้ำนะแต่ว่ามันหมายความว่าอะไรเวลาเพื่อนๆเรามาที่ห้องกันนะฮะมา เฮฮาปาร์ตี้มาสังสรรค์มาสนุกกัน ก็ใช้ห้องน้ำนี้ได้เลยไม่ต้องเดินเข้าไปในห้องนอนเราเราล็อกห้องนอนทั้งสองห้องได้เลยนะครับไม่ต้องมีใครมากวนกับห้องนอนเรา ถัดมานะครับก็จะเป็น Master Bedroom เดี๋ยวเข้าไปดูกัน ห้อง Master Bedroom นะครับห้องนี้ผมถือว่าเป็นไฮไลท์หนึ่งของตัวห้องเลยนะครับเพราะว่า Master Bedroom เนี่ยมันเป็นห้องที่อยู่ด้านหน้าสุดของโครงการนะครับด้วยความที่แล้วห้องรวมๆเนี่ยมันหน้ากว้างนะดังนั้นเราเข้ามาเนี่ยเราก็จะเห็นได้ว่าห้องเนี่ยมันดูกว้างนะเนี่ยผมเดินมาถึงที่ตรงปลายเตียงอะไรเงี้ยมันมีระยะที่ค่อนข้างเยอะนะครับในมุมของการตกแต่งนะเนี่ยเราก็วางเตียง 6 ฟุตนะครับเป็นเตียง king size นะครับแล้วก็ทำหัวเตียงเนี่ยให้มันดูสูงๆนิดนึงนะครับเพราะว่าพื้นถึงฝ้าเนี่ยมันสูงประมาณ2.70 เมตรกว่านะอันนี้เราก็ใช้หัวเตียงที่สูงประมาณ 120 เซนนะครับมันก็จะได้ดูรับกับตัวพื้นที่ผนังนะครับแล้วก็ผนังฝั่งนี้เราไม่ได้กรุอะไรนะฮะนี่มันเป็นผนังเสาขึ้นมาอยู่แล้วนะแล้วก็อาศัยความที่มันเป็นเสาเนี่ยเอามาตกแต่งแค่เติมคิ้ว อลูมิเนียมเติมคิ้วสแตนเลสนิดนึงนะครับแล้วก็ติดวอลเปเปอร์ที่มันมีแบบมี texture มีลายเยอะๆหน่อย ผนังนี้มันดูเป็นผนังที่เป็น feature wall หนึ่งแต่ไม่ต้องเปลืองงบมากมายนะครับในส่วนของโต๊ะหัวเตียงนะนี่ก็เป็นดีไซน์โค้งมนนะครับเพราะว่าตรงนี้เป็นทางที่เราเดินเข้าห้องแล้วเราต้องเดินตลอดใช่ไหมก็จะใส่เป็นดีไซน์โค้งให้อย่างห้องนี้เลือกโคมไฟเป็นสีทองทองอย่างนี้นะสีทองทองมันก็ลิงก์สีกันกับตัวคิ้วที่เอามาติดนะครับเตียงเป็น king size นะนอนสบายพื้นที่ด้านข้างมีเหลือเฟือนะครับแล้วก็โครงการเขามีตู้เสื้อผ้ามาให้แล้วนะครับนี่เป็นตู้ที่มาโครงการนะเขาก็บิ้วมาให้เต็มนะสุดพื้นถึงฝ้าแล้วก็ความกว้างเขาก็ max สุดของตู้ที่มันจะทำได้แหละแล้วก็ที่สำคัญคือทำเป็นบานเลื่อนฮะเป็นบานเลื่อนก็ดีไม่กินพื้นที่ข้างเตียงนะครับถัดมานะครับที่อยากจะให้ดูนะก็จะเป็นปลายเตียงนะเห็นไหมปลายเตียงระยะเหลือๆเลยนะครับห้องนี้อย่างที่บอกมันเป็นห้องที่อยู่หน้าสุดของตึกใช่ไหมมันก็จะเป็นความพิเศษของมันคือมันได้ห้องแบบว่ามีกระจกรับกันไปถึงด้านหลังเลยนะครับกระจกเนี่ยก็วิ่งสุดจากตรงนู้นมาถึงตรงนี้แล้วก็สุดจากหัวเตียงเนี่ยมาถึงฝั่งนี้เลยแล้วก็เป็นกระจกเข้ามุมแผ่นใหญ่ๆตรงนี้นะครับเอาไว้ take view ได้นะตอนนี้เราอยู่ชั้น 6 ชั้นไม่ได้สูงนะแต่ว่าวิวมันก็จะเป็นวิวแบบวิวถนนพระรามสี่วิวทางด่วนอะไรมันก็ดูเพลินๆนะดูรถวิ่งไปวิ่งมาเพลินตาดีแต่ว่ายิ่งชั้นสูงถ้าเป็น stack เนี้ยชั้นยิ่งสูงเนี่ยโอ้เห็นไปถึงสวนยาสูบสวนอะไรนู่นสวยเลยนะครับปลายเตียงนะอย่างที่เล่าไปว่าระยะเราเหลือเฟือนะครับเราก็ใส่เป็นในส่วนของโต๊ะทำงาน slash แต่งหน้านะครับอันนี้พวกโต๊ะทำงานเนี่ยเราก็มีแบบ ที่กดกระเด้งเก็บของได้นะครับเก็บของเรานั่งทำคอมนะเนี่ยเอาคอมมานั่งทำใช่ไหม ทำไปก็มองวิวไปมองวิวสวยๆนะครับผมว่า happy เลยนะห้องนี้ผมว่าค่อนข้างเป็นห้องที่ห้องนอนเนี่ยมันได้ความเจ๋งมันมีความว้าวอยู่ในห้องนอน master ตัวนี้นะครับถัดมานะครับห้องนอนเนี่ยนอกจากจะมีพื้นที่ห้องนอนกำลังโอเคแล้วเนี่ยห้องน้ำที่ให้มาก็ขนาดค่อนข้างดีนะห้องน้ำเนี่ยเดินเข้ามาปุ๊บนะครับก็จะได้อ่างล้างมือสุขภัณฑ์นะครับแล้วก็ได้โซน shower นะโซน shower ก็จะมีการทำหน้าต่างนะครับหน้าต่างกระจกให้แสงธรรมชาติเข้ามาตรงนี้ผมก็ติดมูลี่เพิ่มให้ลูกค้านะครับติดเพิ่มมูลี่ให้จะได้ไม่โป๊นะครับแต่ว่าเมื่ออยากได้แสงธรรมชาติเข้าก็สามารถเข้าได้แล้วก็ส่วนนี้ก็จะเป็นโซน shower นะครับก็ประมาณนี้นะสำหรับ Master Bedroom ที่ผมว่าเป็นห้องที่เจ๋งดีเดี๋ยวพาไปดูอีกห้องนอนหนึ่ง สำหรับห้องนอนที่2นะครับห้องนอนที่2จริงๆก็ผมว่า scale sizing ก็ดีนะห้องนอนที่2นี่ให้ความรู้สึกว่ามัน relax นะครับดูระยะปลายเตียงก่อนอย่างที่บอกไปห้องหน้ากว้างใช่ไหม ทั้งเลี้ยวมันหน้ากว้าง ปลายเตียงเหลือๆเลยนะครับ เตียงเนี่ยผมวางเตียง 5 ฟุตไว้ให้นะ จริงถ้าจะแบบกักๆอยากได้ให้มันนอนได้จริงจังอีกนิดนึงจะวางเตียง 6 ฟุตก็ยังพอไหวแล้วห้องนี้พอวางได้ แต่ว่าในความที่อยากจะให้ห้องมันดูหลวมๆนะครับ ดูมี symmetry บ้างมีโคมไฟได้ 2 ฝั่งอะไรเงี้ยอันนี้ก็จะวางเตียง 5 ฟุตนะครับ ผนังหัวเตียงนะ เราก็บิวเป็นแบบว่าทำเป็น skirt หัวเตียงขึ้นมา แล้วก็มีซ่อนไฟ LED ตรงนี้นะครับ แล้วก็ด้านบนนะเราก็จะมีทำเป็นไม้ซี่ๆนะครับ แล้วก็เป็นงานแบบสีพ่นสีออกครีมครีมอะไรเงี้ยห้องมันก็ดูนวลตาดีนะครับ เตียง 5 ฟุตเล่าไปแล้วนะครับ หัวเตียงซ้ายขวาก็เป็นโต๊ะหินอ่อนนะครับ แล้วก็มีหัวเตียงสูงๆหน่อย มันจะได้มารับกับความสูงของตัว skirt ที่เราทำมานะครับ แล้วเราก็มีผ้าบุนะผ้าบุนี้ก็ใช้แบบกำมะหยี่นะครับ มันก็นุ่มๆลื่นๆดีนะ ผมว่า feel มันดู relax นะครับ อยากให้ห้องนอนเข้ามาแล้วมันรู้สึกสบายน่านอนนะครับ ในฝั่งของตู้เสื้อผ้านะครับ ตู้เสื้อผ้านี้เป็น built-in ที่โครงการเขาทำมาให้นะ ก็จะเป็นตู้ที่เปิดออกมาปุ๊บเป็นบานเลื่อนนะครับ เป็นตู้บานเลื่อนนะ ก็เก็บของได้เยอะนะครับ แล้วก็เวลาใช้งานเนี่ยมันก็ไม่กวนกับตรงห้องนอนที่ตรงเตียงที่เราใช้นะ เพราะมันไม่ได้เปิดมาชนกันนะครับ ก็เป็นบิวที่โครงการเขาทำมาให้นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวกระจกนะ กระจกจริงๆก็เจ้า Coco Parc เนี่ยเป็นโครงการที่สเปคค่อนข้างจะไปทางแบบ luxury ละไปทางสุดของอนันดาแล้วนะครับ ก็จะได้กระจกที่บานกว้างมากนะครับ แล้วก็มีความสูง ระดับหนึ่งเลยนะครับ คือความใหญ่ของกระจกเนี่ยผมว่าสวยนะครับ จะใหญ่กว่านี้อีกหน่อยนึงมันก็ไม่ค่อยต่างแล้วแหละผมว่าประมาณนี้กำลังดีนะครับ แสงธรรมชาติเข้าได้เยอะดี แล้วก็ระยะเดินรอบเตียงดีหมดเลยนะครับ ผมชอบท้ายห้องนี้นะ แล้วก็ในส่วนของห้องนอน2นะ ก็จะได้ห้องน้ำในตัว นะครับ ห้องน้ำก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะครับ ห้องน้ำก็จะเป็นห้องน้ำส่วนตัวนะครับ คือเราไม่ได้ใช้แชร์กับใครนะ เพราะว่าตรง living room มันมี washroom แล้ว ตรงนี้เป็นห้องน้ำส่วนตัวเลย มีโซน shower นะครับ shower ก็มีกั้นปิดให้นะฮะ แล้วก็ค่อนข้างใหญ่นะ มีความลึกอยู่นะครับ เป็นสัดเป็นส่วนเลย แล้วก็โซนของสุขภัณฑ์นะครับ โซนของอ่างล้างมืออะไรก็ใช้งานได้นะครับ เป็นพื้นที่ที่จัดออกมาพอดีพอดี โอเค ประมาณนี้เดี๋ยวเราไปสรุปกัน ครับ นั่นก็คือทั้งหมดนะครับของห้องที่ Coco Parc นะ ก็ต้องบอกว่าเป็นอีกโปรเจกต์หนึ่งที่ผมได้รับโอกาสดีๆนะครับจากทางอนันดาให้มาแต่งห้องตัวอย่างห้องแบบพร้อมขายนะครับ ห้องเขามีnickname นะว่าเป็นแบบสวยพร้อมเสิร์ฟก็คือห้องสวยเลย แล้วก็เสิร์ฟก็คือลูกค้าก็ซื้อได้เลยนะ ซึ่งผมว่าห้องอ่ะโครงห้องอ่ะมันดีนะฮะด้วยความที่ living ก็ดูใหญ่ ห้องนอน master ก็ใหญ่นะ living มี washroom ห้องนอนเล็กก็วางแบบเตียง 5 ฟุต วางได้เกือบ 6 ฟุต มีห้องน้ำในตัวอะไรเงี้ยผมว่าด้วย layout ของที่เนี่ยเขาจัดสรรมาค่อนข้างดีอยู่แล้วนะครับดังนั้นไอการที่เราจะมาตกแต่งเพิ่มให้ฟังก์ชันมันครบ ให้มันมีความสวยเนี่ยมันก็ไม่ได้เหลือบ่ากว่าแรงนะมันก็ไม่ยากมากนะครับก็ทำออกมาผมว่าดูลงตัวด้วยนะครับผมชอบไอเดียของการวางแบบหินอ่อน หนักๆให้มันอยู่ตรงนี้นะครับแล้วมันก็เฟอร์นิเจอร์ที่เหลือทำเป็นแบบสีจืดๆอะไรเงี้ยมันก็ทำให้ผนังตัวหินอ่อนมันดูเด่นดีนะครับแล้วก็เป็นห้องที่มันดูสบายตานะครับตัวห้องเปล่าที่มันให้มาเนี่ยพื้นอะไรมันอาจจะมีความมืดมีความเข้มนะครับดังนั้นไอ้พวกเฟอร์นิเจอร์ที่เราบิวขึ้นมาใหม่เนี่ยสังเกตได้ว่าจะใช้เป็นแบบสีออกครีมอ่อนเป็นสีที่ทำให้มันดูนวลตาดูสว่างขึ้นมานะครับก็เป็นอีก trick หนึ่งที่ช่วย balance นะครับคือโครงห้องมันมืดเราก็ทำเฟอร์ให้มันสว่างนะครับห้องโดยรวมก็จะดูสว่างขึ้นมานะก็ประมาณนี้นะผมว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนกำลังมองหาคอนโดนะฮะที่อยู่ในย่านแบบ CBD จริงจังนะนี่เดินไปนิดนึงก็ One Bangkok และเดินออกไปก็ MRT ต้องลองมาดูที่ Coco Parc กันนะครับแล้วก็ถ้ามีงบแบบซื้อแล้วอยากจะได้ห้องสวยๆเลยไม่ต้องไปเสียเวลาตกแต่งซื้อแล้วเข้าอยู่ได้เลยก็ผมว่าลอง consider ห้อง type แบบที่ผมเพิ่งแต่งเนี่ยนะครับผมแต่งไปทั้งหมด3ห้องนะก็ลองมาเลือกดูกันได้นะน่าจะมีเซลล์เขามีห้องจริงมาเปิดให้ดูกันนะครับก็ลองคุยกันดูแล้วกันนะครับผมว่าเป็นโครงการที่ดีได้ layout ที่ดีแล้วก็เฟอร์นิเจอร์ตกแต่งออกมาก็ดูสวยงามดีนะครับใครสนใจอยากให้ทาง whyibuy เข้าไปช่วยตกแต่งก็ ผมขึ้น contact ไว้ให้นะยังไงก็ลอง contact ติดต่อกันเข้ามาถ้างานเยอะก็รอหน่อยถ้างานไม่เยอะก็เร็วนะครับอันนี้แล้วแต่จังหวะและเวลานะก็เดี๋ยวลองทักเข้ามาคุยดูนะครับแล้วก็ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง Why Buy This Condo ด้วยแล้วกันวันนี้ประมาณนี้นะครับแต่งมา3ห้องแล้วเหนื่อยละไปละ สวัสดีครับ